สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
นะครับมาต่อกันหน้า 49 เลยนะครับนะหน้า 49 นี้เช่นเคยนะครับเขาบอกว่าให้เอาภาพหน้า 48 มาตอบ นั่นก็คือนี่นะครับ look at page 48 นะครับให้นักเรียนไปดูภาพหน้า 48 แล้วให้ talk about what happened นะครับให้พูดนะครับเกี่ยวกับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ what happened ให้ use the words นะครับให้ใช้คำศัพท์ข้างล่างนี้นะครับนะ in the boxes ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม to help you เพื่อที่จะช่วยเหลือนักเรียน ดังนั้นก็นำเอาอนุประโยคหรือเอาวลีต่อไปเนี้ยนะครับนะที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับมาตอบได้เลยตามภาพของตัวละครนั้นๆ เดี๋ยวตรงนี้คุณครูก็ไปแปลในประโยคด้านล่างเลยนะครับ ส่วนประโยคนี้นะครับนะแม็กซ์นะครับพูดขึ้นมาว่า Sue was saying her part when she forgot her words. Sue was saying her part นะครับ ถ้าแปลตามตัวหนังสือนะครับ part แปลว่าส่วน her แปลว่าของหล่อน was saying นะครับนะเป็น past continuous tense แปลว่ากำลังพูด ซูกำลังพูดในส่วนของหล่อน ขยายความนั่นก็คือว่าซูกำลังขึ้นไปแสดงละครนะครับ พูดในส่วนของหล่อนก็คือกำลังท่องบทที่เป็นบทของตัวเองนะครับ ในการที่จะนำมาแสดง when นะครับทันใดนั่นเองนะครับ หล่อนก็ forgot her word ก็คือจำบทไม่ได้นั่นเองนะครับนะคำว่า forgot her words นะครับจำบทไม่ได้ โอเคครับ ดังนั้นก็มาดูกันเลยครับผมนี่ภาพของหน้า 48 เมื่อกี้นะครับ นี่คือบิลนะครับ นี่คือซูซูจำบทไม่ได้นะครับนะเนี่ยกำลังจะท่องบทแล้วก็blah blah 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 นะครับจำไม่ได้ โอเคครับ เรามาตอบกันเลยทีนี้ว่าซูจะพูดว่าอะไรนะครับ โดยคำสั่งเขาบอกอย่างนี้ครับ help Sue นะครับ ให้นักเรียนช่วยเหลือซู write a diary entry โทษทีครับ มาเขียนบันทึกลงไปใน diary นะครับนะซูให้นักเรียนช่วยซู use the words นะครับ ให้ใช้คำศัพท์ in the boxes above ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนก็คือเหมือนเมื่อกี้นะครับเนี่ยนะครับนะที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนเนี่ยนะครับ มาบันทึกลงไปในไดอารี่นะครับ ตามภาพนะครับตามภาพนี้ นั่นก็คือนะครับ มาบันทึกลงไปก็คือซูเขียนว่า Dear Diary นะครับ Diary ที่รัก เดี๋ยวคุณครูเขียนเป็น ไม่ได้เขียนคำขึ้นต้นให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ What a terrible day วันนี้เป็นวันที่แย่เหลือเกิน ทั้งแซม ทั้งบิล ทั้งเมย์นะครับ และตัวฉันเองนะครับที่ชื่อว่าซู I were acting in a play พวกเรากำลังทำการแสดงละครกันอยู่นะครับนะแปลว่าอย่างนั้น I were acting นะครับเป็น past continuous tense นะครับนะ พวกเราฉันนะครับ ฉันกำลังแสดงกันอยู่ใน play play แปลว่าบทละครนะครับนะไม่ได้เป็นคำกริยานะครับ เป็นคำนาม แปลว่าบทละคร ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าเล่น พวกเรากำลังทำการแสดงกันอยู่ในละครก็คือแสดงละครกันอยู่นั่นเองนะครับ เวลาแปลเป็นไทย When everything went wrong ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไปผิดนะ went ไป wrong ผิด แต่เมื่อแปลเป็นไทยก็แปลว่าเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับ หรือคุณครูแปลว่าอะไรนะครับนะประมาณว่า เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างผิดพลาดไปหมดแล้วแต่สำนวนนะครับนะแปลสองครั้งสำนวนครูอภินันท์ยังไม่เหมือนเดิมเลยนะครับนะก็แล้วแต่สำนวนการแปลนะครับ แล้วเขาก็เขียนมาให้ต่อว่า I was saying my part when I forgot my words ซึ่งเมื่อกี้แปลมาแล้วข้างบนนะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับ นี่นะครับนะ นั่นก็คือในขณะที่ฉันกำลังท่องบทของตัวเองอยู่นะครับบังเอิญฉันลืมบทนะครับนะ แปลอย่างนั้น ทีนี้เรามาเขียนบันทึกไดอารี่แทนซูกันนะครับว่าบิลตามภาพเนี่ยนะครับบิลคนชื่อบิลเนี่ยคนนี้นะครับนะที่นั่งอยู่เนี่ยนั่งที่โต๊ะเนี่ยนะครับ ขาไปอย่างเงี้ยมีไม้เท้าด้วยเนี่ย หมายความว่าวันนี้จะมาแสดงละครดันขาหักนะครับนะลองดูว่าอธิบายว่าอย่างไร นั่นก็คือ Bill was sitting on a chair บิลนั้นต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ เพราะว่า when one of its legs broke เพราะว่าขาของเขาข้างหนึ่งนั้นหักนะครับ นักเรียนอาจจะงงว่าทำไมใช้ it นะครับนะ อันนี้ก็คือเอาตามคำศัพท์ที่เขาบังคับมาให้นะครับนะ นี่นะครับนะ one of its leg broke เราอย่าไปเปลี่ยนแปลงคำที่เขาให้มานะครับ เขาให้มาอย่างนี้เราก็เอาคำนี้นะครับนะไปเขียนแล้วก็นี่นะครับนะ Bill was sitting on a chair นะครับ เอาประโยคทั้งประโยคหน้าประโยคหลังนะครับ ห้ามเอาประโยคอย่างอื่นนะครับนะมาเขียนให้เอาประโยคข้างบนนี้เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือมาอธิบายบิล ต่อไปมาดูเมย์ครับ ไปดูภาพนิดหนึ่งนะครับ เมย์คนไหน เมย์คือคนนี้นะครับ ดูภาพนะครับว่าเขาทำอะไร นี่มีลูกแอปเปิลตกลงมานะครับทำอะไร เมย์นะครับ was walking across the stage was walking นะครับแปลว่ากำลังเดินนะครับนะ across the stage นะครับ ก็คือเดินไปบนเวทีนั่นแหละนะครับนะ อาจจะเดินผ่านเดินข้ามนะครับ เพราะ across แปลว่าผ่านแปลว่าข้าม ทันใดนั่นเองนะครับนะ she dropped an apple นะครับ ถือแอปเปิลมาจะมาเข้าฉากบังเอิญลูกแอปเปิลหล่นนะครับ คำว่า when ในที่นี้จะแปลว่าเมื่อนะครับนักเรียนนะ อาจจะแปลว่า ในขณะที่เมย์กำลังเดิน ขึ้นไปบนเวทีนะครับ หล่อนก็ถือแอปเปิลไปด้วยเพื่อจะไปเข้าฉาก แต่บังเอิญลูกแอปเปิลหล่น นะครับ เมื่อตัดทิ้งไปก็ได้นะครับ เพราะถ้าแปลว่าเมื่อแล้วมันจะไม่สัมพันธ์นะครับนะ หรือถ้าแปลเมื่อก็ต้องเอาเมื่อนี้ขึ้นก่อนนะครับนะ เมื่อหล่อนทำลูกแอปเปิลหล่นนั้น หล่อนกำลังเดินขึ้นไปบนเวทีพอดีนะครับ อย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ต้องเอาเมื่อขึ้นก่อน ต่อไปดูแซมครับแซม was talking another actor when he laughed out loud ตรงนี้เห็นบ่อยๆนะครับนะในการแสดงละครของเบื้องหลังของดารานะครับ นั่นก็คือนะครับนะ แซมนั้นกำลังพูดอยู่กับตัวละครอื่นๆนะครับนะ was talking to another actor กำลังแสดงท่องบทอยู่กับตัวละครอื่นๆบังเอิญทันใดนั่นเองแซมก็หัวเราะออกมาอย่างเสียงดัง นั่นก็หมายความว่าผิดนะครับผิดบทแล้วนะครับนะ ขำจนกลั้นไม่อยู่นะครับ หัวเราะออกมาก็เลยต้อง take ใหม่นั่นเอง ส่วนมิสเตอร์ลีนะครับนะ was watching the children when someone phoned him. มิสเตอร์ลีนะครับก็เลยหันไปมองเด็กนะครับนะที่นั่งชมอยู่ผู้ชมนั่งชม เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งนะครับนะอยู่ๆก็ phone ในที่นี่ไม่จำเป็นต้องแปลว่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับนะอาจจะแปลว่าส่งเสียงเรียกก็ได้ ตะโกนเรียกเสียงเรียกมิสเตอร์ลีขึ้นมาอย่างดังมิสเตอร์ลีกำลังแสดงละครอยู่ ก็หันไปดูเด็กก็เลยต้อง take ใหม่อีกเหมือนกัน นี่คือข้อผิดพลาดของทุกๆคนที่เกิดขึ้นในการแสดงละครวันนี้นะครับนะซูก็เลยนำมาบันทึกลงไปในไดอารี่ นะครับ นี่คือคำแปล ไปนั้นว่าหน้า 49 ก็จบนะครับ ไปหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าที่ 50 สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับนะ แต่หนังสือเล่มนี้มี 90 หน้านะครับ ยังไม่จบ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ